English right now ภาษาอังกฤษตอนนี้นะคะ Travelers entering Thailand under the visa exemption. Travelers entering Thailand under the visa exemption scheme, which initially allows a 60-day stay. ถ้าเราใช้คำว่า a เป็น article นะคะ คำนี้ days เราจะไม่ได้เติม s แต่ถ้าเราพูดแค่ 60 days เราจึงเติม s นะคะ ภาษาอังกฤษ grammar ไวยากรณ์ days แต่ถ้าเราใช้คำว่า a 60 day ตรงนี้แล้วเขียนแบบนี้นะคะ writing การเขียนเราจะไม่ได้เติม s นะคะ A 60 day stay can apply for a 30 day ตรงนี้ความหมายคืออะไรคะ ผู้ที่เดินทางเข้ามาพำนักที่ประเทศไทยสามารถที่จะอยู่ได้เป็นระยะเวลา 60 days กี่วันคะ และสามารถที่จะ extension นะคะ ได้อีกกี่วันคะ For a 30 day can apply for a 30 day at a Thai immigration office สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะคะตม Immigration Bureau Bureau แปลว่าสำนักงานนะคะ เป็นคำยืมแต่ว่าใช้กันทั่วโลกทุกประเทศนะคะ ก็คือ Office นั่นเองถ้าเป็นภาษาอังกฤษคือ Office นะคะ Immigration Bureau. This extension allows for a total stay of up 60 และ 30 วันเป็นเท่าไหร่คะ 90 days เป็น 90 วัน แต่ว่ามีเงื่อนไขว่าอะไรนะ คือความหมายไม่ได้อนุญาต ในทุกกรณีที่เข้ามาในประเทศไทย The extension is not automatic ไม่ใช่อัตโนมัติ ไม่ได้อนุญาตโดยอัตโนมัติว่าจะต้องต่อวีซ่าในทุกๆจำนวนวันที่เราได้อนุญาตให้เข้ามาในประเทศไทยนะคะ And is granted at the discretion at the discretion นะคะ the discretion แปลว่าดุลยพินิจดุลยพินิจก็คือเป็นที่อนุญาตจะต้องเป็นเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่เท่านั้นนะคะ วิจารณญาณและการพิจารณานะคะ of immigration officer officer แปลว่าพนักงานเจ้าหน้าที่ค่ะคำศัพท์นะคะ Exemption scheme initially allows apply extension or Thai Immigration Office extension นะคะขอให้นักศึกษาสอบผ่านทุกท่านนะคะ และพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ